มาพี่น้อง ความสัมพันธ์แบบซอยจุ ซอยแล้วกะจุจุไว้พี่น้อง โอ้ คำนี้ไป สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพี่น้อง วันนี้สิพามากินจุจุ จุแบบผ้าขี้ริ้วพี่น้อง สไบนาง สไบนาง วันนี้มาแบบบึมบึมจุกจุกเลยเด้พี่น้อง ไปได้มาโลกว่า ไปขาเอาอยู่แมคโครมื้อนี้ แบบหั่นกันสดๆเลยเด้พี่น้อง นี่ก็เขียง กรอบๆเลย เธอเอาไป มา มาพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า คำแรก ลองคำแรกกัน แจ่วขมเด้มื้อนี้ เข้ากันหนึ่งเอง มาเป็นกล่อง ข้าวเหนียวดำพี่น้อง มา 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 ซอยจุรอบดึก นอนตื่นขึ้นก็หิวข้าว ถ้าแม่นนำบ้านนอกนี่ซอยจุเขาเจ้าก็กินตี 1 ตี 2 ก้อยดึกเขาว่า
ปลาทานแบบ
คำง่ายๆไปเลย
หั่นอย่างนี้กินทางนี้โลด
ผักก็มาเป็นสวนคือเก่าพี่น้อง มะระ แตง มะเขือ เขือขาว เขือม่วง นี่มะเขือเครือใหญ่พี่น้อง ได้ใบบักตูมมานำ มันหอมๆ กินกับลาบ ใบบักตูม บักถั่ว ผักกินกับลาบนะพี่น้อง หอมใบบักตูม ความแบบเน้นๆเลย หยุมหยุมใส่เลย ไม่ว่าทางยาวทางสั้น สะใจเลย ขออันนี้เถอะ มาพี่น้อง ความสัมพันธ์แบบซอยจุ ซอยแล้วกะจุจุไว้พี่น้อง โอ้ คำนี้ไป ขมอำลำ น้ำจิ้มก็เฮ็ดเอง คนละสไตล์
ทำไมไม่กิน
ก็กินอยู่ไง
กินตอนไหน
นี่อะไรเพชร
โอ้อินทผลัม
เอามาเป็นลำดับขั้นตอนละ
อืม
เขากระติดมือ กับไส้ด้วยว่ามันว่าภาษา
อืม
เอาเสียงมาใช้นะ ไม่กินแตกโบะเลยค่ะ ใส่บะขาด
ยิ้มขึ้นยาวเหรอ
เขาบอก
หืม อะไรนะ
เพิ่งรู้เหรอ มีน้ำจิ้มแหวนเพชร กลับเพื่อกับ
ไหนชิมบ้าง มันคือตอนไหนเหรอ
ขมอ้ำลำ
อืม
นี่นะคะ
อืมเหมือนน้ำจิ้มเลย
คือยังล่ะ
อืม
เหมือนอะไร
กินเพียดีๆนี่เอง
เอาเขาก็กินแบบนี้เหรอ
ดีหรือเพี้ย
เหรอ ขมอำลำอ่ะ
ไม่มีรสชาติอย่างอื่นนอกจากขม เปรี้ยวกับบะหมี่เค็มกับบะหมี่
เค็มอยู่
อืม อือหืออืม
ตะล่อนเบิดมือมื้อนี้ ตอนสิได้กินข้าวละ เที่ยงคืน เขากินเขา
นอนก็ตื่น
นอนเขาก็ตื่น เมื่อยหลายเมื่อยแดด วันใจ วันใจ อันนี้ โลกว่าแตะ2 โล เนี่ยบักตุ่มเกลือบลาบโอ้ยเกลือบลาบ เกลือบจุ จุกระคักลาบกระคัก โอ้ผู้ข้างๆกินดีขนาดแล้ว หลังๆมาเดิดเริ่มมาเน้นเขาแล้ว โอเค ผ้าขี้ริ้วสองผืน จุกจุก
ทำไมเขาเรียกผ้าขี้ริ้ว เพราะมันดำ
คือขาวสั่น
ก็บอกว่าเขาฟอก
ถึงบ่ เริ่มยุ่ยแล้วเนี่ย
ดูเข้าไป
จ้าพี่น้อง มื้อนี้สำหรับจุผ้าขี้ริ้วสองผืนใหญ่ๆ จุกๆ เลยจ้า แซ่บๆ ขมอำลำกับแจ่วขมเลย สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับทุกๆ กำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะจ๊ะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย